สวัสดีครับ วันนี้พงมีแอปพลิเคชันมาแนะนำใน Mac นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ Mac นี่แหละ ก็หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยใช่ไหมหลายคนจะคุ้นเคยแค่ว่าลงแอปใน iPhone iPad หรือว่ามือถือใช่ไหมครับ แต่ว่าบน Mac เนี่ยเราอาจจะเรียกเป็นแอปพลิเคชันหรือเรียกเป็นโปรแกรมก็ได้นะ ทีนี้วันนี้ที่พงต้องการทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจาก สอง สาเหตุเนาะสาเหตุแรกก็คือคนที่ย้ายจาก Windows มา Mac เนี่ยบางอย่างอาจจะอึดอัดนะครับ เพราะว่า Windows ทำได้แต่ว่าฝั่ง Mac ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งมันต้องลงแอปเสริมเนี่ยแหละ เราก็จะใช้งานมันได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อาจจะใช้ Mac มานานแล้ว หรืออาจจะเพิ่งมาใช้ Mac ก็ได้นะครับ แล้วเราอาจจะใช้งานแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช้งานได้ดีแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดลงแอปพวกนี้เข้าไปเนี่ยเราก็จะใช้งานมันได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทำให้คอมของเราเนี่ยมันเจ๋งขึ้นนะครับ เก่งขึ้น ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เจ็ด แอปที่พงจะแนะนำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปแนะนำกันต้องอธิบายก่อนเนาะว่า เจ็ด แอปอันเนี้ยมันจะมีแอปสามประเภทเนาะประเภทแรกคือฟรีเลย แบบไม่ต้องเสียเงินโหลดมาลงแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ อีกแบบนึงเป็นกึ่งเสียเงินกึ่งไม่เสียเงิน หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบบฟรีเนี่ยก็จะใช้ฟีเจอร์ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะใช้ฟีเจอร์เพิ่มก็ต้องเสียเงินซื้อตัว license เอานะครับ ซึ่งไอตัวที่เป็นแบบกึ่งเนี่ยตัวพงเองเนี่ยพงใช้แบบฟรีนะครับพงคิดว่าฟีเจอร์เนี่ยมันพอสำหรับพงใช้แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีแอปอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบสุดท้ายก็คือต้องเสียเงินซื้อเลยไอแอปแบบนี้ถ้าเกิดว่าพงเข้าใจไม่ผิดนะ จริงๆก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าใช้เองใช่ไหมครับ ก็จะมี หนึ่ง ตัวจาก เจ็ด ตัวที่พงจะแนะนำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองไล่ๆไปกันดูนะว่าแอป เจ็ด ตัวที่พงจะแนะนำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แอปตัวแรกที่พงอยากจะแนะนำนะครับก็คือตัว Bitwarden เนาะเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยบ้าง หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยรู้จักเนี่ยจริงๆ อันนี้พงแนะนำให้ใช้นะ มันจะเป็นแอปที่เอาไว้เก็บพวก password หรืออาจจะเป็นพวกตัวเลขบัตรเครดิต หรือว่าพวกบัตรสำคัญสำคัญ account สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยนะครับข้อดีก็คือมันสามารถเอาไป sync กับ device ได้บนทุกแพลตฟอร์มเลย ก็ถ้าเกิดว่าเป็นบนคอมนะครับบน Mac หรือว่าบน Windows อย่างเงี้ยเราลงไว้บนเบราว์เซอร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบน iPhone หรือว่า Android อย่างเงี้ยเราโหลดเป็นแอปพลิเคชันมาติดบนเครื่องได้เลย ข้อดีนะครับก็คือมันสามารถที่จะเก็บ password อะไรก็ได้ หรือว่าจะเก็บพวกตัวเลขบัตรเครดิตก็ได้นะครับแล้วเวลาจะเข้าแอปเนี้ยเราก็มี password จำแค่ password เดียวไงใช่ไหมมันก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วเราก็จะได้ใช้ password ในแต่ละเว็บเนี่ยไม่ซ้ำกันได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้อะไรที่มันมีความลับหรืออาจจะเป็นความส่วนตัวจริงๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นพวกตัวเลขสำหรับ PIN พวกแอปธนาคารนะครับหรือว่าพวกโลกคริปโตพวกนี้ผมคิดว่าการที่จะมีแอปพวกนี้ในการช่วยจดจำบางอย่างเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดี แล้วก็สร้างความปลอดภัยสร้างความเป็นส่วนตัวให้เราด้วยนะครับแล้วก็แอปตัวที่สองเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าตัว QuickTime ที่ให้มาบน Mac เนี่ยใช้งานได้พอแล้วในการที่จะเอามาเปิดวิดีโอดูนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำแอปอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ มันสะกดด้วยตัวภาษาอังกฤษ สี่ ตัวคือ แอล แอล เอ็น เอ ครับ เวลาที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆนะครับ เราอาจจะ มีความต้องการในการเปิดวิดีโอหลายๆ codec หลายๆไฟล์ด้วยนามสกุลนะครับ ก็สามารถเปิดได้ครบเลย แล้วข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะควบคุมด้วยคีย์บอร์ดได้ง่ายมากนะครับ กดขึ้นลงเนี่ยก็เป็นการเพิ่มลด volume กดซ้ายกับขวาก็เป็นการแบบว่า skip ไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแอปวิดีโอที่จัดการวิดีโอในการเอามา playback ได้ดีมากๆ ผมก็เลยเลือกที่จะลงอันนี้ไว้นะครับ ซึ่งตัว Bitwarden กับตัวตัวที่สองเนี่ย แอล แอล เอ็น เอ เนี่ยสองตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลย แล้วก็ลิงก์ทั้งหมดใครต้องการเนี่ยก็ลงไปโหลดด้านล่างตามลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฟังมาถึงตรงนี้ แล้วถ้าเกิดคิดว่าชอบคอนเทนต์นี้จริงๆเนี่ยพงฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหน่อยนะครับ จะได้เป็นการให้กำลังใจพงกับพี่ทอมเนาะอ่ะเรามาดูแอปตัวต่อไปกัน อันนี้มันเป็นแอปที่ต้องเสียเงินซื้อแบบเต็มๆนะครับ ไม่ใช่เป็นแอปแบบว่าจ่ายเงินก็ได้ใช้ฟรีก็ได้นะครับ แต่ว่าแอปตัวนี้มันสามารถที่จะใช้ได้ดี จริงๆต้องบอกว่าสามารถใช้ได้กับตัว macbook Pro ที่เป็น สิบสี่ นิ้วกับ สิบหก นิ้วที่เป็น เอ็ม วัน Pro พวกนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องการใช้กับหน้าจอที่เป็น Mini แอล อี ดี เท่านั้นก็จะมีเฉพาะตัว macbook Pro สิบสี่ นิ้วกับ สิบหก นิ้วครับ แอปตัวนี้มันชื่อว่า Vivid นะครับ มันสามารถที่จะทำให้หน้าจอเนี่ยมันแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งจริงๆเนี่ย performance ของจอเนี่ยมันสูงมากนะครับ แต่ว่าด้วยการใช้งานธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเปิดให้มันสว่างตามที่มันทำได้เนี่ยตัวหน้าจอมันจะกินพลังงานมากครับ แล้วถ้าเกิดเปิดในที่แสงน้อยๆเนี่ยอาจจะใช้งานในห้องธรรมดา ตัวจอมันจะสว่างเกินไปครับ และทำให้คนใช้งานเนี่ยแสบตา Apple เขาก็เลยต้องครอบไว้นะครับ ด้วยซอฟต์แวร์ทำให้มันเนี่ยใช้งานในระดับแค่ เอช ดี อาร์ ได้ แล้วเวลาที่เราเปิดหนังหรือเปิดคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ เนี่ยจอมันถึงจะทำงานความสว่างได้เต็มประสิทธิภาพครับ ซึ่งตัว Vivid ตัวนี้มันจะทำให้จอเนี่ยสามารถเปิดหรือว่าปิดโหมด เอช ดี อาร์ ได้ตลอดเวลาแล้วแต่เราครับ แล้วเวลาที่เราเอา macbook Pro ตัวนี้ออกไปทำงานด้านนอกนะครับ อย่าง macbook Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยแล้วเจอแดดแรงๆนะครับ อาจจะสู้แสงแดดข้างนอกไม่ได้ มองหน้าจอไม่ค่อยเห็น ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับแล้วก็ดันความสว่างขึ้นไปให้มันสูงสุดตามที่หน้าจอมันทำได้ในโหมด เอช ดี อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองจอได้ชัดเจนขึ้นครับ เพียงแต่ว่าก็แลกมากับการกินแบตเตอรี่เพิ่ม แต่ตรงนี้มันก็ทำให้เวลาที่อยู่นอกบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเสียเงินอีกสักร้อยกว่าบาทหรือ สองร้อย ต้นๆ ผมไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ยซื้อมาติดตั้งนานมากๆแล้วครับ แต่ก็คิดว่าสำหรับคนที่มี macbook Pro จริงๆเนี่ยซื้อติดไว้นะครับ มันน่าจะทำให้เครื่องเราเนี่ยได้ใช้งานได้ทุกสถานการณ์จริงๆครับ แล้วก็อันต่อไปครับ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้หน้าจอของ Mac นะครับ เพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ใช้ macbook Air macbook Pro หรือว่า Mac mini อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ใช้จอของ Mac เนาะ เพราะว่าราคามันสูงมาก ก็จะเลือกเป็นจอใน budget ที่ตัวเองถนัด หรือว่าเป็นจอที่ตัวเองชื่นชอบ บางคนก็ใช้เป็นจอ gaming ใช่ไหมครับ ทีนี้มันเกิดปัญหาเนาะ เพราะว่า คีย์บอร์ดที่มากับตัวเครื่องหรือเป็นคีย์บอร์ด Third Party ที่เราซื้อมาใช้เนี่ยบางรุ่นอย่าง Keychron อย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปุ่มให้เรากดเพิ่มหรือว่าลดความสว่างหน้าจอใช่ไหมครับทีนี้พอมันเป็นหน้าจอ Third Party เนี่ยมันทำงานไม่ได้ครับ Ecosystem ตรงนี้มันจะสงวนไว้ใช้เฉพาะหน้าจอของ Apple ครับแต่ว่าแอปตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า MonitorControl เนี่ยเราไม่ต้องเอื้อมนิ้วไปกดที่หน้าจอนะครับเราใช้เมาส์ของเราเนี่ยเลื่อนไปนะครับแล้วก็กดที่จอของเราได้เลยแล้วก็ปรับเลื่อนความสว่างได้เองเลยครับตรงนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับความสว่างของจอได้เร็วมากๆแล้วก็สะดวกมากๆครับรวมถึงสามารถที่จะปรับ volume ของจอได้ด้วยนะครับเป็นแอปตัวหนึ่งที่ฟรีแล้วก็ดีมากๆผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดมาลงไว้นะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยสำหรับคนที่ใช้งาน Windows นะครับแล้วเวลาเลื่อนตัวโปรแกรมหรือว่าเลื่อนตัวหน้าต่างต่างๆเนี่ยอาจจะไปชิดขอบด้านซ้ายแล้วมันก็จะปรับขนาดหน้าต่างให้หรืออาจจะเลื่อนไปด้านบนแล้วมันก็จะปรับขนาดหน้าต่างให้นะครับซึ่งใน Mac เนี่ยมันไม่มีผมไม่แน่ใจว่าทำไม Apple หรือว่าลุงทิมของเราเนี่ยไม่ยอมใส่เข้ามาให้นะครับแต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันจะมีแอปที่เสียเงินหลายๆตัวนะครับทำให้เราทำแบบนี้ได้เพียงแต่ว่าเราก็เป็นคนงกไงใช่ไหมก็ดาวน์โหลดตัวแอปตัวนี้เลยนะครับชื่อว่า Rectangle ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนแอปพวกนี้ไปชิดขอบใดขอบหนึ่งแล้วก็ทำให้มันปรับขนาดนะครับอาจจะเป็นการแบ่งครึ่งจอหรืออาจจะเป็นการเปิดเต็มจอก็ได้นะครับแล้วมันยังสามารถที่จะตั้ง shortcut คีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับกดคีย์บอร์ดแบบไหนแล้วปรับหน้าต่างเป็นแบบไหนได้ด้วยซึ่งมันทำให้เราเนี่ยจัดการในการวางหน้าต่างให้มันเหมาะสมกับการทำงานหรือว่าเหมาะสมกับ workflow ของเราได้สะดวกมากๆครับอันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะที่พงแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ Mac เนี่ยควรจะดาวน์โหลดมาติดตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็อีกแอปหนึ่งเนาะตรงนี้แอปชื่อว่า Hidden Bar ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากใช้ Bartender นะครับซึ่ง Bartender เนี่ยมันจะเป็นแอปที่เอาไว้ซ่อนพวกสัญลักษณ์ไอคอนโลโก้ตามเมนูบาร์ด้านบนมุมขวาๆของเราเนี่ยซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะใส่อะไรเข้าไปเยอะจนมันล้นออกมานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะหดมันลงไปล่ะหรือว่าเราอยากที่จะให้มันขึ้นมาโชว์น้อยๆไม่ได้กินพื้นที่เยอะหรือบางคนอาจจะมีอะไรที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยจนมันล้นเข้าไปในติ่งของหน้าจอ macbook Pro ก็ได้นะครับอย่างพงเนี่ยมันก็เกือบจะล้นละ ตัว Bartender เนี่ยมันต้องเสียเงินเนาะแต่ว่าตรงนี้พงมี Hidden Bar มาแนะนำมันเป็นแอปฟรีครับวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับมันจะมีโซนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นโซนที่โชว์อยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดลูกศรด้านซ้ายมือตรงนี้ออกมานะครับมันก็จะมีไอคอนที่โชว์มาด้านซ้ายมือก็จะเป็นไอคอนที่ซ่อนเอาไว้นั่นแหละแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายไอคอนพวกนี้ก็กด Command ครับแล้วก็เลื่อนไอคอนตรงนี้ไปมาได้เลยมันก็จะเป็นการเอาตัวไอคอนเนี่ยไปอยู่ในโซนที่จะซ่อนหรือจะอยู่ในโซนที่แสดงการใช้งานออกมานะครับก็ทำให้เราเนี่ยจัดตัวการใช้งานตรงนี้ได้เป็นระเบียบนะครับที่สำคัญคือเป็นแอปฟรีด้วยครับทำให้เราเนี่ยใช้งานมันได้สะดวกมาก แล้วก็แอปสุดท้ายนะครับ อันนี้ชื่อว่า Dropzone สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาในการย้ายไฟล์ต้องการจัดการไฟล์เยอะๆ อย่างเช่นตากล้องเนี่ยต้องการที่จะจัดการไฟล์ภาพนิ่งบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไฟล์เอกสารเยอะๆ ตรงนี้พงแนะนำมากๆนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ยากครับ จริงๆ ตรงนี้จะเห็นว่าที่เดสก์ท็อปมุมด้านขวาของพงเนี่ยก็จะมีลูกศรชี้ลงมานะครับ พงลองกดให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีแอปตัวนี้โผล่ออกมา วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายไฟล์อันไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ลากไฟล์เข้าไปที่ตัว Dropzone ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะย้ายไฟล์เข้าไปกี่ไฟล์ก็ได้กี่นามสกุลก็ได้นะครับ แล้วก็แบ่งกรุ๊ปได้หลายๆกรุ๊ปด้วย แล้วพอเราย้ายไฟล์เข้าไปกรุ๊ปตรงนี้เสร็จเนี่ยเราอยากจะย้ายไปที่ไหนเนี่ยเราก็ดึงออกไปที่เดียวเลยนะครับ มันก็จะย้ายไปให้เราพร้อมๆกันทั้งหมดเลย มันทำให้เราเนี่ยจัดการไฟล์ตรงนี้ได้ง่ายมากๆ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนที่ใช้ Mac ก็อาจจะเคยเจอปัญหาในการย้ายไฟล์ตรงนี้เนาะ ที่สำคัญคือ Dropzone ก็เป็นแอปพลิเคชันฟรีอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงไม่ว่าจะเป็นแอปตัวไหนเนี่ยก็ลงไปดาวน์โหลดตามลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับ ยังไงพงฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้พงทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้ด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ